นี่ โอ้ ยูส ฮ่า นี่ อันนี้เรามารีวิวสิบล้อกันนะครับ อันนี้เป็นของเล่นที่ดีมากเลยนะฮะเล่นในทะเลก็ได้นะครับ หรือเล่นในทรายอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับ อันนี้ อ่างบประมาณก็คันละร้อยอ่า ชุดละร้อยนะครับ มีสามคันนะครับเนี่ยมีคนขับด้วยเป็นไงฮะ เป็นไงครับ อ่านะครับ เล่นง่ายนะครับ เข็นเอานะครับ ใช้เข็นเอานะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลเราก็เข็นเล่นทราย เอาไปลงทะเล เอาไปลุยในทะเลได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับ ครับ ไม่ต้องกลัวพังนะฮะ เล่นได้นะฮะ ลุยได้ ขี่ได้ เล่นได้นะครับ เป็นวัสดุก็ดีนะครับ โอเคเลยนะครับ ก็จะมีรถแมคโครนะครับ เนี่ย จะมีรถแมคโครนี่คันนะครับเนี่ย ผมก็มารีวิวให้ดูเลยครับว่า มันโอเคจริงๆนะครับสำหรับเด็กนะครับ ไว้เล่นไว้อะไรนะครับ เนี่ยมีคนขับเหมือนเดิมนะครับ เป็นไงฮะเป็นไงฮะ อ่ามีคนขับ คนขับโบกมือด้วย <laughs> ฮ่าสวัสดีครับ นี่นี่เป็นไง นี่ใช้ตักใช้ขุดใช้เล่นได้ นะครับ อ่านี่ฮะ ตักเลยปือ นะฮะ ตักเลยปืดโอ้เป็นวัสดุที่แข็งแรงครับ เล่นได้หมดฮะนี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ว่าเล่นได้นะครับ ในงบประมาณที่ร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อลูกให้ลูกให้หลานเลยยังไงนะครับล้อก็สีสวยนะครับ สีสวยดีนะครับ มีล้อสีส้มตัวรถเป็นสีเหลืองนะฮะ ใช้ได้ดีนะครับ ขับได้เล่นได้ อะไรได้ ผมเล่นมาหลายอันแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับ วัสดุดีมาก ใช้ได้ฮะ หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้นะครับ ลองไปดูกันนะครับ ได้ไงก็ติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ กับช่อง WatLove นะครับ